สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเบียร์แล้วก็ 59 ออโต้คาร์อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามากับคอนเซปต์เดิมครับ สวยถูกและดีไม่มีชนนะฮะ วันนี้ขออนุญาตมารีวิวในส่วนของตัวรถเข้าใหม่นะคะ สไตล์ผู้บริหารเป็นรถเก๋ง D segment นะครับสำหรับคันนี้เป็น Honda Accord เป็นรุ่น 2.4 EL นะคะ ปี 2010 นะคะ เป็นตัวท็อปสุดของปี 2010 เลยนะคะ ตัวนี้มี Navigator ให้ด้วยนะครับ ทำไมคุณถึงต้องซื้อคันนี้ฮะ บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ราคาครับตั้งขายอยู่แค่ 459,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ซึ่งต่างจากป้ายแดงล้านกว่าบาทเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญครับ เป็นรถบ้านแท้ๆ รถใหม่เลขไมล์น้อยนะคะแล้วก็สภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะคะรถไม่โทรมนะครับสำหรับคันนี้ครับ มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะเป็นกระจังหน้าแบบ minor change แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ครับ ในส่วนของตัวไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ HID นะคะรุ่นนี้แล้วก็ด้านล่างยังมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวรถเป็นสีดำนะคะรอยสภาพขนแมวน้อยมากนะคะคันนี้เจ้าของรักษาดีมากๆเลยนะครับ ใช้ค่อนข้างที่จะทนุถนอมเลยทีเดียวนะคะด้านข้างครับ ตัวนี้ล้อแม็กเดิมๆมาจากโรงงานขอบ 17 นะคะระบบช่วงล่างเป็นดิสเบรกให้ทั้ง 4 ล้อนะครับ แล้วก็ตัวนี้ระบบเบรกเป็น ABS นะครับแล้วก็ใส่ระบบVSC ในเรื่องของการทรงตัวมาให้ด้วยพร้อมด้วยระบบ BA เสริมแรงเบรกมาให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ล้อแม็กนะฮะสภาพสวยงามมากครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทใดๆนะครับขับเก่งพอสมควรเลยนะคะเจ้าของเดิมครับแล้วก็ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะฮะตัวนี้สวยงามมากนะฮะไม่ผุแล้วก็สนิมไม่กินนะครับใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะฮะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างครับตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะครับ คิ้วขอบประตูด้านบนนะฮะตัวนี้เป็นโครเมียมแล้วก็มือเปิดประตูก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะครับ กระจกเดิมๆนะฮะตัวนี้มาจาก ฮอนด้าครับสติกเกอร์มอกโลโก้ Honda ทุกอย่างยังอยู่ครบนะฮะทั้ง4บานเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสภาพโครงสร้างหลักกันนะฮะ ตัวนี้นะฮะฝั่งคนขับนะครับตัวรอยเมสอาร์คนะฮะตรงขอบประตูครับตัวนี้ยังสวยงามแล้วก็สมบูรณ์แบบทุกจุดนะครับตัวนี้ สียังมีความมันวาวนะฮะตัวนี้ไม่มีการทำสีมานะครับย้ำว่าสีเดิมทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้ โอเคฮะ มาดูฝั่งผู้โดยสารกันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวฝั่งผู้โดยสารครับรอยเมสอาร์คก็ยังสมบูรณ์แบบทุกจุดนะฮะเดี๋ยวเราลื้อให้ดูเลยนะครับสำหรับคันนี้ ใครที่ชอบรถเดิมนะฮะรถสวยแล้วก็รถไม่โทรมคันนี้บอกได้เลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะครับ รอยเมสอาร์คสวยงามอยู่ครบทุกจุดฮะสำหรับคันนี้ มาดูฝั่งด้านท้ายกันบ้างครับ ในส่วนของฝั่งด้านท้ายนะฮะ ตัวนี้สามารถเปิดฝากระโปรงท้ายจากรีโมทได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะฮะห้องเก็บสัมภาระออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็มีความลึกความกว้างนะฮะ มีความที่จะสะอาดค่อนข้างมากเลยนะครับในส่วนของตัวถาดรองท้ายครับติดตั้งมาให้2ชั้นเลยจากเจ้าของเดิมนะฮะเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวล้อไหลนะครับ ล้อไหลนะฮะยังอยู่ครบพร้อมด้วยในส่วนของตัวอุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะครับตัวนี้อยู่ครบทุกอย่างอุปกรณ์ฉุกเฉินนะฮะอยู่ครบครับ ด้านท้ายเดิมๆนะฮะสำหรับคันนี้รอยตะเข็บครับ ตัวนี้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะฮะเหมือนเดิมทุกอย่างครับรอยเมสอาร์คเนี่ยฮะ สมบูรณ์แบบมากแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะฮะ ในส่วนของตัวด้านบนนะครับด้านบนก็ค่อนข้างที่จะ firm ให้ว่า 100% เต็มครับสำหรับคันนี้ บอกได้เลยว่ามีความเดิมแล้วก็มีความสะอาดไม่มีจุดไหนที่ชำรุดนะฮะในส่วนของตัวด้านท้ายครับ นอกจากนั้นนะครับระบบไล่ฝ้านะครับมีมาให้พร้อมด้วยไฟเบรกดวงที่3ครับกระจกเดิมๆมาจากโรงงานนะฮะสติกเกอร์ Honda มก.ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะชัดเจนครับสำหรับคันนี้ ไฟท้ายออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับมองเห็นได้ชัดเจนแล้วก็มีความเรียบแล้วก็หรูไปในตัวด้วยนะคะสำหรับตัวไฟท้ายของเขาครับ นอกจากนั้นนะคะรถปี 2010 แต่มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัว Honda Accord คันนี้ฮะ โอเคนะครับสภาพด้านนอกสมบูรณ์แบบมากๆเดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายกันบ้างครับ ประตูผู้โดยสารนะฮะฝั่งซ้ายให้ดูในส่วนของตัวรอยเมสอาร์ครับ สมบูรณ์แบบอยู่ครบทุกจุดแล้วก็มีความสวยงามชัดเจนมากนะฮะสำหรับคันนี้ครับ มาดูฝั่งประตูด้านหน้ากันบ้างฮะ ด้านหน้านะครับในส่วนของตัวรอยเมสอาร์ก็เหมือนเดิมครับสวยงามอยู่ครบทุกจุดฮะ นอกจากเม็ดอาร์ตจะสวยงามแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวซอกประตูนะฮะตัวนี้ซอกประตูยังมีความเดิมครับตัวน็อตไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนขยับมานะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวซอกประตูด้านหลังนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะฮะก็ยังมีความเดิมทุกอย่างนะฮะในส่วนของตัวซอกประตูเดี๋ยวให้ตากล้องซูมให้ดูชัดๆนะคะว่าคันนี้เนี่ยรับประกันได้เลยครับว่าไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้โอเคนะครับประตูฝั่งซ้ายแล้วก็ขวารวมไปถึงด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนี่มีความสวยงามมากๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวห้องโดยสารกันต่อเลยฮะว่าเขาจะให้ออปชั่นอะไรมาบ้างครับ โอเคนะครับเรามาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารของตัว Honda Accord 2.4 EL Navigator คันนี้นะฮะรถปี 2010 ให้ออปชั่นมาเยอะมากบอกเลยฮะ ที่สำคัญนะครับเบาะครับเป็นเบาะหนังแท้มาจากโรงงานนะฮะเบาะหนังสีเบจนะฮะห้องโดยสารคุมโทนมาให้เป็นสีเบจตัดกับสีดำนะครับ ในส่วนของตัวห้องโดยสารฮะออกอารมณ์ค่อนข้างที่จะมองแล้วดูสบายตาแล้วก็กว้างขวางมากๆเลยนะฮะสำหรับห้องโดยสารของเขาผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยสามารถนั่งได้แบบสบายๆเลยนะครับสำหรับตัว Honda Accord ครับ มาดูด้านหน้ากันบ้างครับด้านหน้าในส่วนของตัวแผงคอนโซลฮะเป็นสีดำตัดกับสีเบจแล้วก็จะเสริมในเรื่องความหรูหรามาให้เป็นสีเงินเมทัลลิกมาให้แบบนี้นะฮะตัดขอบมาให้ครับแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอวิทยุของเขาครับรองรับในส่วนของตัว FM AM ครับ USB AUX ได้นะฮะสำหรับคันนี้แล้วก็เล่น CD MP3 ได้ถึง 6 แผ่นเลยนะครับแล้วก็ระบบนำทาง Navigator นะฮะมีมาให้สำหรับรุ่นนี้ครับ ในส่วนของตัวแอร์ของเขานะคะเป็นแอร์ให้มาเป็นแบบออโต้นะคะแยกอิสระให้ซ้ายขวาด้วยนะฮะในส่วนของตัวแอร์ของเขาครับ แล้วก็ระบบเกียร์ฮะเป็นเกียร์ออโต้ครับในส่วนของตัวนี้มีปุ่มควบคุมในเรื่องของม่านบังแดดด้านหลังด้วยนะฮะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราให้ตากล้องซูมไปให้ดูนะฮะ ในส่วนของตัวม่านหลังครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ายังใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับคันนี้ อ่ะ พวงมาลัยฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยกันบ้างครับ พวงมาลัยตัวนี้หุ้มหนังมาให้นะฮะออกแบบมาเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับสำหรับคันนี้ฮะแล้วก็ตัวนี้ตัดสีเทาเมทัลลิกมาให้ด้วยด้านซ้ายนะครับมีปุ่มควบคุมในเรื่องของตัวมัลติมีเดียต่างๆนะฮะแล้วก็ด้านขวามีปุ่มควบคุมในเรื่องของตัว Cruise Control นะฮะตัวนี้รถปี 2010 แต่ว่าให้ระบบ Cruise Control มาให้ถือว่าจัดเต็มมาให้เลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญครับมีปุ่ม Paddle Shift ใต้พวงมาลัยมาให้ด้วยนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของตัวอารมณ์แบบสปอร์ตนะครับตัวนี้สามารถ shift เกียร์เองได้ด้วยนะครับ ตัวที่ปัดน้ำฝนนะฮะแล้วก็ระบบไฟหน้านะครับตัวนี้ ให้มาเป็นแบบ เปิดปิดออโต้นะฮะที่ปัดน้ำฝนให้มาเป็นออโต้ด้วยค่อนข้างที่จะให้มาออปชั่นเต็มพอสมควรครับแล้วก็กระจกมองหลังครับยังตัดลดแสงให้แบบอัตโนมัติด้วยนะฮะสำหรับคันนี้ ด้านฝั่งประตูฝั่งคนขับนะฮะมีปุ่มควบคุมในเรื่องของกระจกครับตัวกระจกขึ้นลงแบบไฟฟ้าให้ทั้ง4บานแล้วก็เป็น one touch เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างยังปรับพับไฟฟ้าให้ด้วยฮะ ระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับใส่เข้ามาให้สามารถเปิดปิดได้จากปุ่มนี้นะครับแล้วก็ตัวแผงประตูยังมีปุ่ม memory ในเรื่องของตัวปรับเบาะให้ถึง2ตำแหน่งเลยนะครับสำหรับคันนี้ ระบบเชื่อมต่อในเรื่องของบลูทูธมีมาให้นะฮะสำหรับตัว Honda Accord ครับและที่สำคัญครับรุ่นนี้ Airbag ให้มาเยอะมากครับ Airbag ให้มาถึง 8 จุดเลยนะฮะสำหรับตัว Honda Accord ครับ พวงมาลัยออกแบบมาได้สวยงามห้องโดยสารออกแบบมาให้ค่อนข้างที่จะดูน่าใช้แล้วก็มีความหรูมากๆเลยนะฮะตัดในส่วนของตัวลายไม้มาให้ด้วยในส่วนของแผงคอนโซลตรงกลางนะฮะแล้วก็ตรงแผงประตูด้วยนะครับแผงประตูก็ยังเสริมลายไม้มาให้ค่อนข้างที่จะหรูหรานะครับบุหนังมาให้ด้วยนะฮะรุ่นนี้ เบาะเนี่ยปรับไฟฟ้าได้ถึง 8 ทิศทางเลยนะคะเป็นไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับสำหรับตัว Honda Accord 2.4 EL Navigator คันนี้นะครับและที่สำคัญครับห้องโดยสารเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะฮะ ตัวพรมนะฮะติดตั้งมาให้มีความสะอาดแล้วก็ค่อนข้างที่จะรักษาดูแลดีมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ และที่สำคัญครับรถปี 2010 ย้ำให้ว่าราคาแค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นเองคุณประหยัดจากป้ายแดงล้านกว่าบาทเลยนะฮะเปิดตัวป้ายแดงครับคันนี้ขายอยู่ที่ 1,687,000 บาทครับแต่ที่เราขายไม่ถึงนะฮะเราขายแค่ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวจะไปสรุปโปรโมชั่นให้ช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะฮะว่าห้องเครื่องของเขาเนี่ยสภาพจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าห้องโดยสาร firm ให้ว่าออปชั่นจัดเต็มแล้วก็มีความหรูหราน่าใช้ครับไปดูห้องเครื่องครับ โอเคนะคะเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับสำหรับคันนี้ฮะตัวนี้ห้องเครื่องยนต์สภาพค่อนข้างที่จะ 100% แล้วก็สมบูรณ์แบบมากนะคะเบียร์บอกได้เลยครับมาดูด้านบนกันก่อนเลยครับตัวนี้ สติกเกอร์ต่างๆจากโรงงานนะฮะบาร์โค้ดทุกอย่างมก.ครับตัวนี้ยังมีความเรียบเนียนนะคะไม่เคยโดนแกะไม่เคยโดนแงะมานะคะสำหรับคันนี้ครับสวยงามตัวอักษรชัดเจนครับแล้วก็เม็ดอาร์คด้านบนครับสวยงามฮะสำหรับคันนี้อยู่ครบทุกจุดรูกลมทุกอย่างนะฮะไม่เคยโดนเคาะมานะครับสำหรับในส่วนของตัวฝากระโปรงครับ ตัวฝาครอบห้องเครื่องยนต์นะคะด้านล่างครับมีความสมบูรณ์แบบ 100% ฮะรวมไปถึงในส่วนของตัวฉนวนกันความร้อนเนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างที่จะยังดีอยู่มากๆเลยนะฮะ และที่สำคัญนะครับตัวนี้แผ่นเพจครับตัวนี้สติกเกอร์ทุกอย่างตัวอักษรชัดเจนครับมีความเรียบมีความเนียนไม่เคยโดนไขมานะฮะในส่วนของตัวแผ่นเพจครับ รวมไปถึงในส่วนของตัวนี้ยังติดตั้งโช้คอัพฝากระโปรงคู่หน้ามาให้ด้วยสามารถเปิดปิดได้ด้วยมือเดียวนะคะสะดวกสบายมากๆเลยรถปี 2010 ให้โช้คอัพฝากระโปรงคู่หน้ามาถือว่าค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยครับ ในส่วนของตัวเบ้าโช้คฮะทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะยังสวยงามทั้งซ้ายและขวาเลยตัวรอย marking จาก QC ต่างๆยังอยู่ครบทุกจุดนะฮะสำหรับคันนี้ ตัวห้องเครื่องครับสภาพไม่มีในเรื่องของสนิมกินนะฮะน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มแล้วก็แบตเตอรี่ยังใช้งานได้ค่อนข้างดีอยู่ครับสำหรับคันนี้ คานหน้าทุกอย่างยังเหมือนเดิมฮะน็อตเดิมๆไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนขยับมานะครับสำหรับตัว Honda Accord คันนี้ห้องเครื่องสวยมากฮะ firm ให้ได้เลยว่าไม่มีในเรื่องของตัวอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะฮะไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังมาอย่างแน่นอน 1,000,000% นะฮะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวราคาแล้วก็โปรโมชั่นกันต่อเลยนะคะเพราะว่าห้องเครื่องภายนอกภายในเบียร์ firm ให้ว่า 100% เต็มครับคันนี้ มาสรุปราคาของตัว Honda Accord เครื่องยนต์ 2.4 EL ปี 2010 รุ่น Navigator คันนี้นะคะ เปิดตัวป้ายแดงครับ ขายอยู่ที่ 1,687,000 บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ แต่ที่นี่เราขายแค่ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญครับ ออกรถโปรโมชั่นกับเราแค่ฟรีดาวน์ครับ ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บนะฮะ แล้วก็ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าอีกด้วยครับ รวมไปถึงรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีเต็มเลยนะคะสำหรับคันนี้และที่สำคัญครับ วันรับรถเรายังมีบริการล้างขัดเคลือบสี แล้วก็ตรวจเช็คระบบรถก่อนส่งมอบให้อีกด้วยฮะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะฮะเรามีบริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยนะครับสำหรับ 59 ออโต้คาร์ของเรานะฮะ ใครอยากจะเดินทางเข้ามาดูรถนะคะสามารถเดินทางมาได้ที่ถนนเทพารักษ์ใกล้สี่แยกคลองขุดหรือว่าจะโทรมาที่แคปชั่นด้านล่างได้เลยนะครับใครไม่สะดวกโทรนะคะสแกน QR code ครับขึ้นไลน์ทันทีขอ location กันมาได้นะครับสำหรับคันนี้ครับแล้วก็ครับใครที่ดูอยู่ฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของเราพร้อมด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะฮะคุณจะได้ไม่พลาดเวลาที่เราเอารถสวยๆรถดีๆโปรโมชั่นดีๆเข้ามานำเสนอให้คุณครับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวเจอกับเบียร์ใหม่แล้วก็59ออโต้คาร์อีกเช่นเคยครับสวัสดีครับ